อันนี้จะพามาทำพิชซ่าหน้าฮาวายเอียนนะครับ ตัวนี้เป็นแป้งพิชซ่าของเรานะฮะเป็นแป้งที่เราทำไว้สำเร็จนะครับจากนั้นเราก็ มาเริ่ม ทาด้วยซอสนะครับซอสพิชซ่า นี่เลยตัวนี้ก็เป็นซอสพิชซ่าสูตรพิเศษของทางร้านเราเลยนะครับ อันนี้เรา ทำซอสเองนะครับทำซอสเองทำแป้งเอง มันจะเป็นสูตรของทางร้านเรา เราทาซอสให้ทั่วแผ่นพิชซ่านะเว้นขอบไว้ประมาณสักหนึ่งเซนนะครับเราจะไม่ทาล้นขอบออกมานะ เรียบร้อยแล้วนะครับจากนั้นเรามาทำการ หั่นแฮมนะครับแฮมนะ เราจะหั่นเป็นสามนะครับแผ่นหนึ่งหั่นเป็นสาม หั่นเป็นสามชิ้นก่อน จากนั้นก็ หั่นให้ได้สี่ชิ้นนะครับ หั่นเป็นสี่ จากนั้นแล้วก็ นำมาวางเลยนะครับ อันนี้เราทำกินเองนะทำกินเองเราจะ ไม่ใส่ถุงมือเนาะ แต่เราล้างมือเรียบร้อยแล้ว ถ้าทำขายก็ใส่ถุงมือถุงมือพลาสติกนะครับ เราจะวางแฮมนะฮะ เรียงตามขอบให้สวยงามอย่างนี้นะครับ ที่เหลือก็วางชั้นใน หน้าฮาวายเอียนนะครับก็จะมีแฮมมีสับปะรดนะครับหลักๆเลย ประมาณนี้นะครับจากนั้นก็ จะใส่สับปะรด ครับ เราจะวางสับปะรดลงไปเลย ใส่พอประมาณนะครับไม่ต้องเยอะมาก โอเคครับผม เมื่อเราได้อย่างนี้แล้วนะครับจากนั้นเราก็ จะใส่ตัวนี้ฮะตัวนี้เป็นมายองเนสนะครับ มายองเนสเราจะโรยตัดเป็นช่องอย่างนี้นะครับ และขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นชีสนะครับ ชีสนี่จะช่วยเพิ่มความยืดให้กับพิชซ่าของเรา เรียบร้อยแล้วครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็นำเข้าเตาอบได้เลยนะครับ เดี๋ยวก็ปรับกล้องหน่อยนะ ชุบ นี่ นำพิชซ่าของเราเข้าเตาอบ อบด้วยไฟนะครับ อบด้วยไฟอ่าสองร้อยยี่อ่าสองร้อย สองร้อยห้าสิบเลยนะครับผมอบด้วยไฟแรงเลยสองร้อยห้าสิบ เป็นเวลา สิบนาทีนะครับ ได้เวลาแล้วครับสุกเรียบร้อย เดี๋ยวมาดูกันเลยครับสีสันจะน่าทานน่าทานขนาดไหน มาดูกัน นี่นะครับผม พิชซ่า หน้าฮาวายเอียนของเรา เรียบร้อยแล้วจากนั้นก็ทำการตัดครับ ร้อยแล้วครับเดี๋ยวไปชิมกันเลย